จากถิ่นกันดารบ้านป่าจดหมายเขียนมา เป็นภาษา บ้านนอกถึงใครคนหนึ่งซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอกคนบ้านนอกคะนึงหา ห้าปีที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา เตรียมใจคอยวันเธอกลับมา บ้านนอกคอกนา พร้อมปริญญาเต็มใบ โปรดกลับคืนมาถิ่นเก่า อย่าคิดลองเงา ให้ใครเขาว่าได้ เพราะความเป็นห่วงด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ลืมบ้านไร ไพรสน เพื่อนเอ๋ยอย่าลืมบ้านนา ยังด้อยศึกษา ซ้ำยังแสนจน เอาปริญญามาพัฒนาบ้าน ตนช่วยผู้ยากจนสงสารคน ชาวนา ขออภัยลายมือไม่โสภา เพราะจบปริญญา ที่บนหลัง ควาย
นี่ และวันนี้ท่าทางจะห่างเวทีรู้สึกมีอาการตื่นเต้นเล็กน้อยให้กรรมการคอมเมนต์ดีกว่า
สี่คนที่เราคัดมานะต้องบอกว่าสุดยอดทั้งสี่คนเลยนะ
สุดยอดครับ
เพราะฉะนั้นเราทั้งสามคนเนี่ยจำเป็นต้องแบบว่าไอ้คำชมของคุณพ่อ มันมีอยู่แล้วอะแต่หาคำติในวันนี้มันยากกว่าด้วยซ้ำไปอะเพราะแต่ละคนเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยอะวันนี้ก็มีขึ้นมาไอ้ตรงคำว่าจดหมายเนาะมันมีไม่แตะๆนะลูกนะอะไรเงี้ยแล้วก็รับรู้ถึงอาการเกรงของลูกมันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยว่าว่าประหม่าเกรงอะไรเงี้ยเนาะรู้สึกได้ไม่ได้เยอะแยะเลยนะคะก็นิดๆหน่อยๆพี่เอมีเสริมไหมจ๊ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะนัทน่ะเป็นคนที่ร้องเพลงคืออารมณ์เพลงเขาดีมากนะครับวันนี้ต้องยอมรับเลยเป็นเพราะว่าเขาอยู่กับเพลงนี้เยอะมากเขารู้เลยว่าตรงนี้ต้องเอื้อนแบบนี้ตรงนี้ต้องกระเสาตรงนี้ตรงนี้ต้องคือร้องแล้วเนี่ยเราเชื่อแล้วเราเชื่อว่าเขาคือผู้หญิงคนนั้นจริงๆในบทเพลงเนี่ยนะลูกถ้าจะให้ติดก็เห็นแผลเดียวกับที่ครูตั๊กเห็นมาก็คือขึ้นหัวมาวันนี้มันอาจจะมีตะกุกตะกักในสองท่อนแรกเท่านั้นเองแต่เชื่อเถอะว่าหนูอย่าประมาทนะลูกขึ้นมาเพราะว่าเขาทำไว้เนี่ยพูดจริงๆว่ามีแค่ตรงหัวจริงๆที่เราจับได้ในวันนี้